สวัสดีนะทุกท่าน โอ้ ลมแรงมากเลย ลมแรงมากเลยทุกท่าน เหมือนอยู่ชายหาดเลย เวลาถ่ายคลิปต้องหาอะไรมาทับขากล้องไว้นะพี่น้อง อ่ะ เหมือนเดิมจะเจาะนะทุกท่าน จะเจาะใส่ล้อเลื่อนนะฮะ เหมือนเดิม ทำเหมือนฝั่งนี้เลย ผมจะใช้น็อตเอานะฮะ ในการแทนการเชื่อมนะทุกท่าน ใช้น็อตเอายิงทะลุเหล็กไปอีกด้านหนึ่งนะฮะ ไปลุยกันเลยนะฮะ เจาะเลยนะทุกท่าน เดี๋ยวต้องหาอะไรมาทับขากล้องก่อน ใส่แว่นตาก่อนทุกท่าน อันตราย ใบแตกใส่หน้า ใส่ตาก็จบข่าวเลยทีนี้ ไหนล่ะ ลูกปืนเราอยู่ไหน ลูกปืนอยู่ไหน เดี๋ยวลองเอาลูกปืนมาหย่อนใส่ก่อน พอดีหรือเปล่า เจาะไปไม่รู้ว่ารูเล็กรูใหญ่ โอ้ พอดีเป๊ะเลย พอดีเป๊ะเลย ต่อไปก็เป็นการยิงน็อตนะท่าน ซึ่งน็อตที่ผมใช้ก็เป็นน็อตยาวนะ ยิงทะลุเหมือนเดิมนะ อันนี้คือหลักการนะ วิธีการติดตั้งบานสไลด์นะทุกท่านนี่ เราทำการเอาลูกหมูมาเจาะรูแบบนี้นะ พอเจาะรูแบบนี้แล้วเราก็จะทำการนะฮะ เดี๋ยวเราจะทำการเจาะเอาเหล็ก เอาน็อตยิงหลังคานะทุกท่าน นี่เป็นน็อตยิงหลังคานะ ซึ่งมันจะทะลุอีกฝั่งหนึ่งนะ เราก็มาเจาะก่อนที่ผมจะเจาะเนี่ย ผมทำการวางไม้ฝาหนึ่งแผ่นตรงนี้แล้วนะทำการวางไม้ฝาว่าซั่น ไม้ฝานะ เรียบร้อยแล้วทุกท่าน เพื่อให้มันพอดีกับบานสไลด์ที่เราจะทำนะ เราก็จะมายิงน็อตให้มันทะลุนะทุกท่าน นี่นะ นี่คือน็อตที่ผมต้องใช้นะ เดี๋ยวให้ FC ดูฝั่งนี้แล้วกัน มันจะได้ถนัดยิงทะลุ เพื่อให้มันสามารถรับน้ำหนักได้นะทุกท่าน เราต้องกะให้เสมอนะ ฝั่งนี้กับฝั่งโน้นนะทุกท่าน นี่พอยิงทะลุเหล็กแล้ว เราก็เอาลูกปืนที่เราเตรียมเนี่ยหย่อนลงไปแล้วก็ให้มันเข้าไปตรงล้อตรงกลางของลูกปืน นี่พอเข้าไปแล้วเราก็ดูว่าลูกปืนเอียงไหมอะไรหรือเปล่า ถ้ามันตรงแล้วเราก็เจาะได้เลย เราก็ดูเช็คดูลูกปืนอีกทีนึงว่ามันตรงไหมมันเอียงอะไรหรือเปล่าถ้ามันไม่เอียงแล้วก็ทำการเจาะเลยวิธีเจาะก็คือเจาะให้มันทะลุไปเลยนะทุกท่านนะเจาะให้มันทะลุไปเลยนี่เจาะให้มันทะลุแบบนี้ไปเลย พอเจาะทะลุแล้วมันก็จะมีเหล็กโผล่มาด้านนี้นะฮะนี่มันจะมีเหล็กน็อตหัวน็อตของเราโผล่มาด้านนี้ก็ใช้ลูกหมูในการตัดนะทุกท่านนะใช้ลูกหมูในการตัดออกนะเพื่อให้งานมันเรียบนะท่านแล้วก็ยิงแผ่นไม้ฝาด้านนอกมันจะได้ยิงได้สนิทนะเราก็จะทำการตัดนะใช้ลูกหมูตัดออกเสร็จแล้วเราก็อาจจะต้องใช้สเปรย์พ่นเก็บสีนิดหน่อยนะทุกท่านตรงรอยที่เราตัดนะฮะอันนี้จะไม่มีการเชื่อมเลยนะท่านนี่อันนี้มีรอยที่เราตัดเราก็พ่นเก็บสีซะหน่อยนะฮะต่อมาก็มาด้านนี้ต่อทำเหมือนกันนะทุกท่านนะทำเหมือนกันเอาลูกปืนที่เราเตรียมมานะครับนี่ลูกปืนที่เราเตรียมมาเราก็จะวัดตำแหน่งให้มันเท่าๆกันนะทุกท่านเช็คดูว่าตำแหน่งมันเท่ากันหรือเปล่าอย่าให้มันห่างกันมากกะให้มันเท่าๆกันเอาลูกปืนหย่อนลงไปลูกปืนหย่อนลงไปแล้วก็ดูตำแหน่งว่าลูกปืนมันเอียงไหมอะไรไหมวิธีนี้นะมันจะดีเวลาเราลูกปืนแตก ทีนี้เราก็ตัดออกนะท่าน อันที่มันเกินออกมา จบ ง่ายมากเลยทุกท่าน แล้วก็เก็บสีนะ เก็บสีรอยที่เราตัด จบนะ แค่นี้นะท่าน แค่นี้ก็เป็นบานสไลด์ล้อเลื่อนนะ แค่นี้ก็เป็นบานสไลด์ล้อเลื่อนที่พร้อมใช้งานแล้วนะ นี่น็อตที่ยื่นออกมาเราก็ตัดเก็บอะไรให้มันเรียบร้อย เหลือฝั่งนี้เอาไว้นะ ฝั่งนี้เอาไว้นะ ต้องเอาไว้ด้านในบ้านนะ ฝั่งนี้ เพราะถ้าเราเอาไว้ด้านนอกเนี่ย เผื่อมีคน ไม่ใช่ ถ้าเราเอาไว้ด้านนอกเนี่ย หัวน็อตมันจะโผล่ หัวน็อตมันโผล่ เราจะยิงไม้ฝาแบบนี้ไม่ได้นะครับ เผื่อเวลาเราจะขันออก เวลาลูกปืนมันแตกเราก็ขันได้เลย หาน็อตประแจเบอร์ 10 ก็สามารถขันได้เลยนะ แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนได้เองนะครับ โดยที่ไม่ต้องมีช่างเลยก็ได้นะ ไม่ต้องเป็นช่างก็ได้นะ เอาลูกปืนยัดเข้าไปก๊อกเดียวก็เสร็จเลยนะ นี่เรียบร้อยทุกท่าน อันนี้คือล้อเลื่อนนะ สำหรับบานสไลด์นะทุกท่านนะ ทำกันง่ายๆเลยแบบนี้เลย พอมันเสร็จแล้วมันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ นี่คือโครงนะของบานสไลด์นะทุกท่าน พอเราทำเสร็จแล้วมันก็จะอยู่แบบนี้ อันนี้บานสไลด์มันยาว ผมก็เลยใช้ล้อเลื่อน 3 ตัวด้วยกันนะทุกท่านนี่ อันนี้จุดที่ 1 ส่วนอันนี้จุดที่ 2 นี่บานล้อเลื่อนนี่ จุดที่ 2 อันนี้จุดที่ 3 ตรงนี้ นี่ เรียบร้อยนะ ก็สามารถเลื่อนได้ เดี๋ยวเลื่อนโชว์ก่อนนะ อันนี้คือยังไม่ได้ใส่แผ่นนะ นี่จะเลื่อนให้ดูก่อน อันนี้แบบเลื่อนยังไม่ได้มีอะไรยึดนะทุกท่าน เพราะว่าต้องใส่แผ่นก่อนถึงจะยึดได้นะ อันนี้จะเลื่อนให้ดูเฉยๆ นี่มันก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้เวลาเราเลื่อนนะ นี่ ปิดปุ๊บแบบนี้ ปุ๊บแบบนี้นะฮะ แบบนี้ นี่ก็จบแล้วทุกท่าน แล้วก็รอใส่แผ่นปุ๊บ แล้วก็ใส่เหล็กยึดอีกทีนึง รอบนี้ผมคิดว่าผมจะอาจจะเป็นน็อตนะ อาจจะเป็นน็อตยิง เพื่อง่ายในการถอดนะฮะ อาจจะไม่ได้เชื่อมเหมือนทุกครั้งนะทุกท่าน อาจจะเป็นการใช้น็อตแทนนะครับ เพราะฉะนั้นก็โอเคนะ เรามีน็อตยาว พอดีว่าน็อตยาวมันเยอะอยู่นะ เราใช้แทงทะลุไปเลยนะ แทงทะลุไปเลย มันจะได้แบบใช้งาน แบบมันจะได้สวยนะ ไม่ต้องเชื่อมนะ ใช้น็อตเอา ยิงน็อตตรงนี้ ยิงตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้สองอัน ข้างบนก็สองอัน เพื่อประคองให้มันไม่ให้มันล้มนะ โอเค นะครับ ส่วนตัวรับน้ำหนักก็จะเป็นล้อเลื่อนสามตัวนะ สามล้อนะฮะ ส่วนด้านบนก็จะเหมือนกันนะ จะเหลือรูไว้นิดนึงนะทุกท่าน ไม่ได้ว่าแนบเลยนะ เพราะว่าเวลาเราเลื่อนแล้วมันจะได้ไม่เสียดสีอะไรมาก เราต้องเว้นเอาไว้สักมิล 2 มิลนะฮะ ด้านบน ด้านล่างก็เหมือนกันนะ ประมาณมิล 2 มิลนะฮะ เพื่อให้เวลาเราเลื่อนแล้วไม้ฝามันจะได้ไม่ถูกับข้างล่างเกินนะครับ ถ้ามันถูเกินเนี่ย มันจะอาจจะฝืดนะฮะ โอเคครับผม ฝากไว้เท่านี้ สวัสดีครับ